สวัสดีครับผมฟิลนะครับจากร้านฟิลไบค์เหมือนเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับรถบิ๊กไบค์เข้าใหม่พร้อมจำหน่าย1คันนะครับนั่นก็คือรถสปอร์ตยอดนิยมของเรานั่นเองนะฮะเจ้าตัว Honda CBR 650F นะครับตัวรถเป็นปีคศ 2013 จดทะเบียน 2014 นะฮะ เล่มเอกสารชุดโอนครบถ้วนนะครับ รถภาษีไม่ขาดนะครับภาษีหมดอีกทีหนึ่งปี 2567 เลยนะครับปีหน้าเลย มาเดี๋ยวมาดูรอบคันกันก่อนนะครับว่ารถเป็นยังไงบ้างนะฮะ สีทั้งคันเนี่ยสีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านการทำสีมาแต่อย่างใดนะฮะ มาพร้อมเจ้าตัวสติกเกอร์กันลื่นข้างถังนะครับ สองฝั่งเลยนะฮะตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าเกือบ1 ทุ่มแล้วนะครับท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วในกล้องก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดต้องขออภัยนะครับแต่รับประกันว่าตัวจริงสวยงามแน่นอนนะฮะ ชุดสีด้านขวาสวยงามครับ ไม่มีรอยล้มนะครับ ชุดสีทั้งคันสวยงามครับ สีเดิมโรงงานทั้งคัน นะฮะ ร้านผมเนี่ยจะไม่รับซื้อรถที่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับแต่ถ้าแบบล้มแปะหรือว่ามีรอยขีดข่วนเล็กน้อยเนี่ยคือเรื่องปกตินะครับ โอเค รถคันนี้ได้กันสะบัด Hyper Pro ด้วยนะครับตรงรุ่นนะฮะ แล้วก็มาพร้อม ท่อนะครับท่อปลาย slip-on แต่งนะครับ โอเคมี spool ยกล้อหลังให้ครับ ไฟเลี้ยวน่าจะเป็น LED แล้วนะครับแต่งของเดิมไม่ใช่ LED นะตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมเจ้าตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับทั้งยวงอย่างนี้เลย สวยใสครับชิวหน้าแต่งครับสวยงามครับยางหน้าดอกเต็มนะครับพร้อมใช้งานยาวๆนะฮะ ยางหลังก็เช่นเดียวกันครับ ดอกเต็มพร้อมใช้งานนะฮะ โซ่สเตอร์เหลือบานเลยใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ เครื่องด้านนี้สวยงามครับไม่มีรอยครับ โอเค แล้วก็เครื่องด้านนี้สวยใสครับแต่ว่าเครื่องด้านนี้จะมีสีลอกนิดหน่อยนะครับ รถปี 2013 อ่ะพี่ มันก็ หลายปีแล้วนะมันก็อาจจะมี ริ้วรอยบ้างนะครับตามการใช้งานนะฮะ บังโคลนด้านในนะครับบังโคลนหลังด้านในเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะครับ เป็นงานคาร์บอนหุ้มนะ ไฟเลี้ยวหลังแต่งครับ ท้ายสั้นแต่งครับผม เบาะหุ้มหนังมาใหม่นะครับแล้วก็ทำเป็นแบบเจลนิ่มๆนิ่มๆเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อนนะครับ รถทุกคันการันตีไมล์แท้นะครับ ตอนนี้วิ่งมา 25,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ 25,000 นะฮะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงกันก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตถอดไมค์ก่อนนะฮะ สตาร์ททีเดียวติดครับ ระบบไฟใช้งานปกติทั้งคันนะครับ ไฟหน้าสวยมากเลยกลางคืน ฟังเสียงเครื่องก่อนครับ เครื่องเดิมเงียบมากครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนครับ โอเค เนื่องจากตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเย็นมากนะครับ จะทุ่มหนึ่งแล้ว ก็อาจจะเบิ้ลมากไม่ดีนะครับ เพื่อนบ้านจะว่าเราได้นะฮะ โอเค มือเบรกมือคลัตช์แต่งครับ สวยงามกันเลย <laughs> มาอ้อมีอีกอย่างหนึ่งสติกเกอร์ ลาย Kevlar หรือเปล่า มันมืดแล้วเอ้ยไม่ใช่ลาย Kevlar เนาะเป็นสติกเกอร์กันรอยฝาถังน้ำมันนะครับอ่ะมา ว่ากันที่ราคากันนะครับสำหรับเจ้าตัว Honda CBR 650F คันนี้นะครับ ปี 2013จด2014 นะฮะผมตั้งราคาขายเงินสดไว้ที่ 109,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ ตารางดาวผ่อนนะครับ รถคันนี้เป็นปี 2013 จัดไฟแนนซ์ได้นะพี่ แต่ว่าผ่อนได้แค่ 24 งวดครับ ออกรถจบทุกอย่างเริ่มต้น 0 บาท ก็คือทำเรื่องผ่านรับรถได้เลยไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทนะครับ แต่จะผ่อนแพงนิดนึงผ่อนเดือนละ 7,000 นะครับ 7,000 นิดๆ เนื่องจากรถมันปีลึกทางกรุงศรีเขาให้ผ่อนได้แค่ 24 งวดนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำออกรถ0บาทเท่านั้นนะฮะ โอเค รถเนี่ยอยู่ ที่ซอยเทพรักษ์ 20 นะครับ ร้านผมเองอยู่ซอยเทพรักษ์ 20 สะพานใหม่ บางเขน กรุงเทพมหานครนะครับ ผมมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่มีรถอยากจะเอามาแลกมาเทิร์นกันเนี่ย ก็สามารถ ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมรับซื้อขายแลกเทิร์นทุกรุ่นทุกซีซีทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็ช่องทางติดต่อของผมนะครับ เบอร์ 092-495-9338 ผมชื่อฟิลนะครับ ID Line จะเป็น feelbike1992 หรือที่อ่านว่า feelbike 1992 นั่นเองนะฮะ โอเค ก่อนจบคลิปนะครับ ผมจะรบกวนฝากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ถึงผมจะเป็นร้านเล็กๆ แต่ผมมั่นใจว่าผม service ไม่แพ้ร้านใหญ่แน่นอน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ